ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการละเมิด แต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าละเมิดเนี่ยคืออะไรนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยบัญญัติไว้ว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายทำให้เขาเสียหายแก่ชีวิต ร่างกาย อนามัย ชื่อเสียง ทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยกฎหมายบัญญัติว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน แต่ทีเนี้ยค่ะคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเอ้าแล้วค่าสินไหมทดแทนเนี่ยคืออะไรนะคะ ค่าสินไหมทดแทนคือ เอ่อเงินที่ผู้เสียหายสามารถเรียกเอาจากผู้ทำละเมิดได้นะคะ ถ้าเกิดเขาเกิดความเสียหายแก่ชีวิตนะคะ อย่างที่สองคือความเสียหายแก่ร่างกาย อนามัย ความเสียหายแก่ทรัพย์สิน หรือความเสียหายแก่ชื่อเสียง หรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยผู้เสียหายสามารถเรียกจากผู้ทำละเมิดได้ทั้งสิ้น นะคะสำหรับค่าสินไหมทดแทนเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยสิ่งที่เขาจะเรียกได้เนี่ยมีหลายค่ามากๆนะคะ ถ้าเกิดกรณีเขาถึงแก่ความตาย แสดงว่าเขาเสียหายแก่ชีวิตแหละนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสามารถ หนึ่ง เรียกค่าปลงศพได้นะคะ สอง ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นที่เกี่ยวกับการจัดการศพนะคะ สาม ค่ารักษาพยาบาลก่อนตาย หากเขาไม่ได้ถึงแก่ความตายทันทีนะคะ อาจจะถึงแก่ความตายในภายหลังมีการรักษาพยาบาลกันก่อน แล้วก็ค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูนะคะ อย่างที่ห้ามีค่าขาดแรงงาน ถ้าเกิดว่าเขามีการทำงานให้กับใครสักคนหนึ่ง และสุดท้ายคือค่าขาด ประโยชน์ทำมาหาได้นะคะ อันนี้เรียกว่าผู้เสียหายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนจากผู้ทำละเมิดได้ทั้งสิ้นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าอ้าวแล้วค่าปลงศพเนี่ยคืออะไรนะคะ ค่าปลงศพก็คือค่าจัดการ ศพทุกอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การนำศพกลับภูมิลำเนาตรงนี้ผู้เสียหายสามารถเรียกจากผู้ทำละเมิดได้นะคะ อย่างที่สองเอ่อค่าเกี่ยวกับการจัดซื้อดอกไม้ในการจัดทำศพ อันนี้เรียกว่าค่าปลงศพทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งค่ารถที่บิดามารดาจะต้องเดินทางไปจัดการศพ อันนี้ก็เรียกได้ คือหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการจัดงาน อันนี้สามารถเรียกได้ทั้งสิ้น เรียกว่าค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่น แต่ว่ามีประเด็นตรงที่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นไปสมแก่ฐานานุรูป หมายความว่าหากเป็นครอบครัวคนจีน เป็นครอบครัวใหญ่ เขาจำเป็นต้องจัดงานศพตามฐานะของเขา เช่นการซื้อที่ ที่ฝังศพ หรือการซื้อโลงศพที่อาจจะไม่เหมือนของชาวพุทธ ตรงนี้ค่ะ มันคือเขาสามารถเรียกได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าเขาจะมีฐานะสูงแค่ไหน จำเลยจะปัดความรับผิดไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเรียกให้สมแก่ฐานานุรูปด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แยกว่า เอ๊ะ ศาสนาพุทธจะต้องซื้อแค่โลงศพ เราไม่ได้ เราไม่ได้แยกศาสนา คือทุกศาสนาจะจัดการไปได้ก็ต่อเมื่อสมแก่ฐานานุรูปของเขาด้วยนะคะ อันนี้คือเรียกค่าปลงศพ หรือว่าค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่น